คลิปนี้เราจะสอนทุกคนส่งของจากญี่ปุ่นไปไทยหรือว่าต่างประเทศ เอาละมาฟังกันเลยดีกว่าไม่ยากอย่างที่คิด หลายๆคนนะยังไม่รู้ว่าวิธีการส่งของออกนอกประเทศญี่ปุ่นแบบไปรษณีย์ญี่ปุ่น จะไม่ใช่ใช้มือเขียนแล้วนะ จะต้องกรอกข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ความจริงแล้วเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วซนเคยแนะนำไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเป็นรูปภาพแล้วครั้งเนี้ยก็ว่าจะมาสอนเป็นแบบวิดีโอนะว่ามีหลายๆคนยัง
เพราะว่า
repost ของซนอยู่เลยก็คิดว่าเออน่าจะยังมีคนสนใจและยังไม่รู้อีกเยอะ ในการกรอกข้อมูลเนี่ยให้เราเข้าไปที่ Japan Post แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็เข้า Google เลยแล้วเราก็ search นะคำว่าต่างประเทศแล้วก็ส่งออกเขียนแบบที่ซนเขียนได้เลยไกโกกุแล้วก็ยูโซแล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นอันดับแรกเลยล่ะ แล้วพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยข้างบนนะก็จะมีเขียนไว้ว่าการส่งของออกนอกประเทศจะต้องข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ปริ้นออกมานะ
กรอก
การเขียนด้วยมือไม่สามารถส่งได้นะจ๊ะ ว่าไปมีสิ่งของบางอย่างเหมือนกันนะว่าเราไม่สามารถที่จะส่งไปประเทศอื่นๆได้นะ แต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ลองศึกษาดูกันเองแล้วกันนะจิ้มเข้าไปเลย แล้วเลื่อนลงมามันจะมีเขียนไว้ว่าเป็นแบบใช้งานด้วยคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือ แต่ตอนนี้ซนใช้มือถือซนก็เลยจะจิ้มด้านขวามือที่เป็นมือถือ ก็จะมาโผล่ที่หน้าล็อกอิน การล็อกอินมันดียังไง ดีตรงที่ว่าเราสามารถ save ที่อยู่ข้อมูลของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนของลูกค้าของพ่อแม่ของใครก็ได้เหมือนกัน แต่สำหรับบางคนเนี่ยการสมัครมันค่อนข้างจะยุ่งยากใช่ไหมเราก็เลื่อนไปกดอันข้างล่างสุดก็ได้นะ เป็นการใช้งานแบบสัญจร ให้เราติ๊กยืนยันเงื่อนไขของเว็บไซต์แล้วเราก็กดปุ่มสีแดงข้างล่างได้เลย
ให้
แต่ว่าซนมีล็อกอินอยู่แล้ว เดี๋ยวซนจะเข้าไปล็อกอินเลยค่ะพอเราเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นให้เราเขียนชื่อที่อยู่ของตัวเองก็คือของผู้ส่งนี่แหละ แนะนำว่าให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราส่งออกนอกประเทศแล้วเราเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อาจจะอ่านไม่ออกหรือว่าเราเขียนเป็นภาษาไทยมันก็จะอ่านไม่ออกเหมือนกัน มีให้เขียนเบอร์โทรด้วยนะ ถ้าโอเคแล้วก็กดถัดไปได้เลย สำหรับปุ่มเช็คข้างล่างก็หมายถึงว่าให้ใช้ข้อมูลผู้ส่งอันนี้เหมือนเดิม เก็บข้อมูลไว้ในครั้งถัดไป ต่อมาก็ให้เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผู้รับ ค้นหาประเทศที่เราจะส่ง ของซนเนี่ยมี save ข้อมูลของคนที่จะส่งอยู่แล้ว เราก็สามารถกดเข้าไปเลือกที่เรา save ไว้ได้เลย สะดวกสบายมากๆ จำไม่ได้ว่า save ได้ถึงกี่คนนะ แต่ว่าซนเคยเก็บไว้ประมาณ ห้าถึงหก คน เราก็จิ้มเลือกคนที่อยากจะส่งเนาะ ปุ่มด้านซ้ายเรียงมาขวานะ ซ้ายสุดจะเป็นลบรายชื่อออก แล้วก็ตรงกลางจะเป็นแก้ไขข้อมูล และขวาก็จะเป็นเลือกเนาะ แล้วก็กดปุ่มขวาได้เลย แล้วก็จะมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของคนที่เรา save เก็บเอาไว้ แล้วก็เช็คความถูกต้องเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดถัดไปได้เลย
ถ้าเรา save ไปแล้วน่ะ เราไม่จำเป็นต้องกดให้เขาแบบ save ให้เราอีกทีหนึ่งนะ มันมีอยู่ในระบบอยู่แล้วนะคะ อันต่อมาเนาะเขาจะให้เราเลือกว่า เราจะส่งแบบไหนนะ ก็จะมีแบบเป็น อี เอ็ม เอส แบบเป็นเอกสารเนาะ แล้วก็ อี เอ็ม เอส แบบ อ่า สิ่งของอะ่ะ ก็ใส่เป็นกล่อง ก็มี e-pack แล้วก็มีพวกเอกสารส่งแบบธรรมดาทั่วไป ส่งแบบของเล็กๆ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย คืออันเนี้ยของโซน เออ ไม่เราไม่ได้เลือกเนาะ เราเลือกเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ ทุกคนอาจจะแบบมองแล้วอาจจะดูยากหน่อย คือมันน่าจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้มั้ง เราก็จะมีแบบเนี่ย เดี๋ยวเราจิ้มให้ดูของที่เราจะส่งไปนะ จะส่งเป็นอะไรดีนะ ซึ่งสองตัวเนี้ย มันก็ราคาไม่ต่างกันนะคะ เอาจริงๆอะ เพราะมัน อี เอ็ม เอส เหมือนกัน แต่แค่แบบว่าเออ มันเป็นเอกสารหรือมันเป็นสิ่งของแค่นั้นเอง คือถ้าเป็นเอกสารเนี่ย แค่เนี้ย ส่งจบ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งของเนี่ย เราจะต้องมาอธิบายต่อว่าเราจะส่งเป็นอะไร แบบเป็นของขวัญไหม หรือเป็นตัวอย่างสินค้า เป็นของขายไหม ก็คือถ้าเราเลือกของขายอันเนี้ยนะคะ ก็พอไปถึงปุ๊บเขาก็จะดูคำนวณเงินเนาะ ยอดเงินเสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามันเกินยอดเงินตามที่เขากำหนดในการเข้าประเทศไทย ก็จะมีการแจ้งเสียภาษีตามไปด้วยนะคะ
แต่ถึงแม้ว่าจะส่งเป็นของขวัญ ถ้ายอดมันเกินก็โดนเหมือนกันเนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้ามเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทมั้ง ถ้าส่งเป็น อี เอ็ม เอส มันล็อกเอาไว้แล้วเนาะว่ายังไงเราก็ต้องส่งเป็นเครื่องบิน แต่ถ้าเกิดว่าเลือกส่งแบบอื่นก็จะมีแบบเรือหรือว่าจะแบบรถบรรทุกหรือแบบเครื่องบินก็แล้วแต่เรา ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนเลือกส่งเป็นของขวัญให้เพื่อนเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ขายของให้เพื่อนอะนะ
ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกเป็นสินค้าที่เราจะส่งไปนะว่ามีกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราแตกต่างกัน เราก็เพิ่มไปทีละอย่างได้เนาะ แต่เรามีแค่ชิ้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนเข้าไปว่า ซี ดี นะ แล้วก็อันนี้นะคะ มันมีเขียนไว้ว่าเออเป็นของประเทศอะไรเนาะ ก็ญี่ปุ่นถูกแล้วนะคะ มีน้ำหนักเท่าไหร่ เราจะชั่งน้ำหนักแล้วเขียนไปก็ได้นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปชั่งที่ไปรษณีย์อยู่ดีนั่นแหละ คือไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ถ้าเราไม่รู้นะ เขียนไม่เขียนก็ไม่ผิดนะคะ ส่วน S H S code คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็ปล่อยไปก็ได้เพราะเขาไม่ได้เขียน แล้วก็ราคาชิ้นนี้เท่าไหร่เนาะ เราก็เขียนไปนะคะ เขียนคร่าวๆไปก็ได้เนาะ ไม่ต้องแบบเป๊ะขนาดแบบ แล้วแต่อะ แล้วแต่เรา <laughs> อย่างบางทีเขียนแบบ สองแปดเก้าเก้า แบบตามยอดรวมภาษี เออ แล้วแต่เราเลยอยากจะเขียนอะไรก็เขียนเนาะ แล้วก็หนึ่งชิ้นนะ โอเค อันนี้ให้เราติ๊กนะ ติ๊กว่าไม่มีอันตรายนะคะ แล้ววันที่ส่งเราอยากจะส่งวันไหน ซึ่งวันเนี้ยวันที่เจ็ดใช่ปะ เราก็เนี่ยจะส่งวันที่เจ็ดก็วันนี้เนี่ยแหละ น้ำหนักก็อย่างที่บอกก็คือช่างมันเถอะ <laughs> ไม่รู้ ส่วนอันนี้นะคะ
ออกใบ อินวอยซ์ เสียภาษีไหม เราก็ตอบไปว่าไม่เสียเนอะ เพราะเราก็ไม่ได้ขายนะคะ ฉะนั้นเราก็จิ้มด้านขวาได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดถัดไปเนาะที่เป็นปุ่มสีแดง ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเช็คข้อมูลของผู้รับผู้ส่งแล้วก็รายละเอียดของสินค้านะคะ ถ้าถูกต้องทั้งหมดก็กดถัดไปปุ่มสีแดงได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะไปแก้ไขให้กดปุ่มสีน้ำเงิน มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะส่ง คิว อาร์ code ไปให้คุณนะ ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะใช้อีเมลเดิมที่เราสมัครไหม แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้สมัครเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นว่า เออกรุณากรอกอีเมลของคุณให้ส่ง คิว อาร์ code นี้ไปที่เมลของคุณเนาะ ส่วนจะเลือกให้ส่งไปที่อีเมลที่เราสมัครเอาไว้นะ เสร็จเรียบร้อยจ้า แล้วมาถึงหน้านี้ก็จะมีบอกไว้ด้วยว่าเลขแท็กส่งของคือเลขอะไร เมื่อเราส่งไปแล้วเนี่ย เรารู้เลขก่อนได้เลยนะ เราเก็บเอาไว้ก่อนได้เลยจ้ะ แต่ความจริงแล้วในเมลที่ส่งมาก็มีเหมือนกันแหละ ในใบส่งของก็มีเหมือนกัน เราสามารถดูตรงนั้นก็ได้ เอาล่ะ ต่อไปมาเช็คเมลกัน
ค่ะเป็น Japan Post เนี่ย อี เอ็ม เอส นะคะ กดเข้าไปนะ แล้วก็จะมีการยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าอันนี้เลขนี้จะส่งวันนี้ของนี้นู่นนี่นั่น ถ้าโอเคให้เรากด ลิงก์แล้วมันก็จะมี คิว อาร์ code มาให้เราสแกน ให้เราเก็บ คิว อาร์ code นี้เอาไว้นะคะ อย่างของโซนนะขี้เกียจเปิดบ่อยๆโซนก็ screenshot ไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเราไปที่ อ่า ไปรษณีย์เราก็เอาอันเนี้ยไปสแกนนะคะ แล้วมันก็จะออกใบมานะ ถ้าเกิดว่าเรากดลิงก์แรกแล้วอะว่าเรารับ คิว อาร์ code แล้ว เดี๋ยวมันจะมีอีกเมลหนึ่งนะคะ คือเมลอันนี้ส่งมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่าสิ่งของที่เราจะส่งที่อยู่อะไรพวกนี้ถูกต้องไหมนะคะ อันนี้ก็อย่าลืมเช็คกันเนาะ จะมีเมลมาสองอันนะคะ
ถึงไปรษณีย์แล้วจ้า มาส่งของกัน เตรียม คิว อาร์ code ให้พร้อมแล้วก็ไปสแกนกันเลย ตรงนี้ก็คือเครื่องสแกนนั่นเอง ก็หามุมให้มันถูกต้องนะ ปรับซ้ายปรับขวากันเลยจ้ะ <laughs> แล้วเราก็จะได้ใบส่งของมาที่แบบยาวเหยียด ยิ่งเราส่งเยอะเรายิ่งได้ยาวมากขึ้นนะ <laughs> แล้วไปรษณีย์แถวบ้านโซนน่ะก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองใช่ไหม เขาก็จะแบบไม่ค่อยมีคนที่ส่งออกต่างประเทศ แล้วพนักงานเขาก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันน่ะ เขาก็แบบ เฮ้ย ทำไมมันยาวขนาดนี้ เขาก็แอบตกใจนะ แต่คือเราบ่อยแล้วไง เราก็เลยยิ้มยิ้มอะค่ะ มันยาวแบบนี้แหละค่ะ เราต้องเขียนชื่อเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลในใบส่งของด้วย จะมีการเขียนชื่อและวันที่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย หกจุด แล้วก็จะมีเซ็นชื่ออีกหนึ่งที่ไหม
จำไม่ได้แล้วล่ะ แต่ก็เซ็นเยอะอะ เราก็ดูให้ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวทางพนักงานเขาก็จะเช็คให้อีกทีนั่นแหละว่าเราเซ็นครบทุกจุดไหม
ยืนให้กำลังใจพนักงานชั่วโมงหนึ่ง
หยอกหยอกหยอกหนึ่งนาทีพอ
พนักงานไม่ชินเนาะ ไม่ค่อยมีคนส่ง เขาบอกขอโทษด้วยนะคะ มันยาวมากเลยค่ะ
ก่อนที่จะส่งเนี่ยเขาก็จะมีให้เซ็นอีกแล้ว ไอ้ที่เราติ๊กไปในเน็ตแล้วล่ะว่าที่บอกว่าของนี้ไม่อันตรายน่ะ เนี่ยเราก็ต้องมาติ๊กอีกทีหนึ่งที่นี่นะ แล้วเราก็ต้องเขียนด้วยว่าเป็นของที่มีมูลค่าต่ำกว่า สองหมื่น เยน เซ็นชื่อและลงวันที่ไปที่เนี่ยใจดีนะ
พูดนะ
เขาแปะให้เราด้วย เอาใบที่ส่งของอะแปะหน้าซองให้เรา บางที่เขาไม่แปะให้นะ เขาบอกแปะเองเลยจ้ะ ค่าเสียหายจ้า ของที่มีน้ำหนักไม่เกิน ห้าร้อย กรัมจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนนะ
เสร็จแล้วเราก็จะได้ใบเสร็จกับใบส่งของ
เก็บไว้ให้ดีนะ
ฝากแชร์ให้คนที่ยังไม่รู้ด้วยนะ มาแต่เนะ บาย
ต่อจากนี้จะมาเล่าประสบการณ์เมื่อ แปด ปีที่แล้วให้ฟัง เกี่ยวกับการส่งของจากญี่ปุ่นไปไทยเนี่ยแหละ เรามี host family อยู่ที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้จักกันดีมากมาย แล้วเขามาเที่ยวประเทศไทย ครอบครัวเราก็เลยพาเขาไปเที่ยวในที่ต่างๆ แล้วก็รับส่งถึงสนามบิน เขาเลยรู้สึกซาบซึ้งใจ ตอนเขากลับไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็เลยซื้อผ้าเช็ดหน้ามาให้เรา ซึ่งเป็นยี่ห้อค่อนข้างจะดังมากเลย แล้วมัน collab กับ My Melody ที่เราชอบ เขาซื้อมาให้เราสี่ผืน แล้วเขาก็ทักมาหาเราว่าได้ของยัง เราก็งงว่าได้ของอะไรอะ ยังไม่เห็นได้อะไรเลย แต่ว่าเราอะมีใบที่เป็นเหมือนกับใบที่ต้องไปเสียภาษีก่อนที่จะรับของอะ เราก็เลยงงว่าคืนนี้ใบอะไร จนสุดท้ายเราก็ได้รู้ว่า ของอะไม่ได้ ไปรษณีย์ไม่ส่งให้ เพราะว่าเหมือนของที่ส่งมาน่ะ เป็นของที่เกินราคาการนำเข้ามาในประเทศไทย คืออย่างที่บอกเนี่ยถ้านำของเข้ามาประเทศไทย แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าต้องราคาเท่าไหร่แล้วนะ แต่ตอนนั้นก็คือห้ามเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วตอนที่จะส่งมาเนี่ยเขาก็ต้องเขียนมูลค่าสิ่งของลงไปด้วยใช่ไหม Host Family เราก็ไม่ได้คิดอะไรไง เพราะว่าเห็นว่าเป็นของขวัญเลยก็เขียนราคาตามจริงเข้าไป แล้วก็โดนตรวจสอบจ้า สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปเสียภาษี หนึ่งพันสองร้อย บาท สรุปผ้าเช็ดหน้าที่ host ซื้อมาให้เราเนี่ยตกผืนละประมาณ สี่ร้อย บาทนะ ผ้าเช็ดหน้าอะไรกันครับเนี่ย แพงเวอร์ค่าเงินตอนนี้กับตอนนั้นมันก็ไม่เท่ากันนั่นแหละ
แต่
เราก็คนซื่อเนอะ เราก็บอกกับ host ไปตรงๆว่าเออเราต้องเสียภาษีคิดๆแล้วเราก็ไม่น่าจะไปบอกเขาเลย
สี
เพราะเขาก็อุตส่าห์มีน้ำใจซื้อขอบคุณให้เราอะเนอะ ก็กลายเป็นเสียน้ำใจเขา แล้วเขาก็บ่นบอกว่าทำไมเป็นของขวัญให้
ส่ง
แต่คนรับยังต้องเสียเงินด้วย และนี่ก็คือหนึ่งประสบการณ์ที่ฝังใจมาตลอดที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง